แฟชั่นกางเกงช้าง กับลีลาการกินไอศครีม ล่าสุดน้องแอบิเกล รังษีสิงห์พิพัฒน์ทายาทของคุณแม่ชมพู่อารยา และพ่อน็อตวิศรุต รังษีสิงห์พิพัฒน์เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาได้ไปเที่ยวสิงคโปร์ซึ่งงานนี้คุณพ่อคุณแม่ก็จัดเต็ม ทั้งเรื่องอาหารการกินและไปเที่ยว อย่างล่าสุดที่เป็นที่ฮือฮาอย่างมากก็คงจะเป็นแฟชั่นของน้องแอบิเกล ซึ่งเป็นการใส่กางเกงช้างไปเที่ยว Universal นั่นเองค่ะ แต่งานนี้สิ่งหนึ่งที่ทำให้ทุกคนต่างกรี๊ดกราดกันไม่หยุดด้วยความน่ารักและความทะเล้นของน้องแอบิเกลขณะรับประทานไอศครีม พร้อมกับกางเกงช้าง ซึ่งเป็นกางเกงที่ทำให้ทุกคนเรียกหากันอย่างมาก โดยวันนี้มากับเสื้อกล้ามและกินอย่างอร็ดอร่อย เรียกได้ว่าไม่กลัวหมดเลยทีเดียว แถมยัง sharing ให้กับคุณแม่ชมพู่อีก แบบนี้จะไม่ให้หลงรักยังไงไหวคะก็น้องแอบิเกลมีความเป็นตัวของตัวเองมากๆ นั่นเองค่ะ ซึ่งไม่ใช่แค่นี้แต่ยังมีภาพและคลิปวิดีโอมากมายที่น้องแอบิเกลดูชื่นชอบสิงคโปร์อย่างมาก และนอกจากนี้ก็ยังแต่งตัวแบบจัดเต็ม 10 เต็ม 10 ไม่หักเลยล่ะค่ะ คนสวยคนปังปาน็อตวิศรุตก็คงจะต้องไว้หนวดแล้วถูกต้องไหมคะทุกคนคะลูกสวยขนาดนี้ ใครไม่ไว้หนวดก็บ้าแล้ว ส่วนแม่ชมพู่เองก็คอยห่วงลูกสาว หลังจากคลิปที่น้องแอบิเกลไปนั่งดูหนุ่มเจฟซาเตอร์นั่นเองค่ะ แบบนี้จะไม่ให้ทุกคนจะต้องเป็นห่วงน้องแอบิเกลยังไงไหวแต่ต้องยอมรับในความเป็นซุปตาร์และความน่ารักของน้องแอบิเกลที่ร้อยเต็มร้อยเลยล่ะค่ะ ขอขอบคุณน็อตวิศรุตและชมพู่อารยา
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องโหนข่าวดัง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชม หรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ